คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
งวดที่ผ่านมางวดวันที่สิบหก พฤษภาสองห้าหกห้านะคะนะคะ เลขวิ่งเลขแลนพอแล้วให้เลขเด่น มีหนึ่งมีหกมีเจ็ดนะคะเน้นที่เลขเจ็ด เลขก็ออกหนึ่งสองนะคะนะคะข้างล่างออกศูนย์หกนะคะ นะคะเพิ่นจับให้หกหนึ่ง ออกศูนย์หกนะคะ แต่ว่างวดนี้พ่อเราให้สองหางนะคะ จะเป็นโตได้นะคะงวดวันที่ หนึ่งมิถุนาสองห้าหกห้านะคะ จะให้ไปฟังเสียงสนทนาระหว่างนนทิยากับพ่อจ้อยหรืออ่านจ่าจ้อยนะคะ จะเป็นโตใดไปฟังไปชมน้ำกันเลยค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ครับนนทิยาครับผม
ค่ะนนทิยาโลมารบกวนบ่ช่วงเวลา ค่ำค่ำมืดมืด
บอกครับ กินข้าวแล้วก็เบิ่งหนังโทรทัศน์อยู่นี่แหละครับ
พ่อสำบายดีอยังบ่พ่อสำบายดีอยังบ่ค่ะ
สบายดีครับผม
ฝนตกบ่
ตกกะบ่เท่าใดครับตั้งนี้บ่บ่บ่เคยตกหนักครับ
บ่ค่ะ อ้าวพ่อโชคดีบ่ค่ะงวดที่ผ่านมา
<laughs> โอ้ยมันเลย ฝันมันออกอายุลูกคุณนะ
บ่ค่ะอ๋อ
อายุสิบสอง
อืม
พ่อใกล้ฝันว่าอันเห็นเขามันหามากับหมวดเนี่ยมาออกอายุ
อืมออกอายุเขาหนูก็ลืมถามว่าอายุเพิ่นเท่าใด
ครับอายุสิบสองครับ
อืมพ่อยังมีลูกน้อยๆอยู่
ครับยังน้อยอยู่ครับเป็น
เอิ้น
ลูกหกอยู่ปห้าครับผมปห้าปหก
บ่ค่ะ เอิ้นแต่พ่อพ่อบ่เคยเห็นหน้าเห็นตาจักพ่ออายุส่ำใดเนาะ นนทิยาก็บ่เคยถามจักเที่ย
ครับผม
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะพ่อแนวทางพ่อเฮ็ดไว้แล้วบ่ค่ะ
เอ๊ะเรียกครับ ไอ้ได้คล้ายๆก็งวดที่แล้วแหละแต่ว่า เลขชุดช่วงนี้บ่เข่าเนาะครับนอกจากว่าเลข สามตัวมาตัวหนึ่งติดหน่วยนี่
ค่ะ
บ่หลุดครับ
ค่ะ
พ่อก็บอกนนทิยาว่าก็ ให้ เอฟ ซี กันหาใส่อีกตัวหนึ่งก็ได้เลขพ่อมาแน่นอนอยู่แล้วครับร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
ค่ะ อ่านนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
ครับ เป็นบนครับผม
เด่นบน
หนึ่งห้าหกครับ
หนึ่ง ห้า หก
ครับผมดึงเด่น สองตัวมาตัวหาครับหกครับ
เด่นหากับหก
วิ่งตัวเดียวงวดนี้คือหกครับผม
อ๋อวิ่งตัวเดียว
เลขจุดงวดนี้พ่อให้สองจุดเด้อหกศูนย์กับหกหนึ่งครับ
เด่น จับคู่ให้นะบ่ค่ะ
แม่นครับผม
หกศูนย์ หกหนึ่งค่ะ
ครับผม
อันอันนี้
เอา
อันนี้เป็นบนอย่างเดียวบ่ค่ะ
ก็เรียกบน ก็เรียกบนพ่อนนทิยา เลขล่างเนี่ย เอาไว้ให้มัน ได้หลายสูตรกันจังจัง ปล่อยจังติดปล่อยลงครับ
ค่ะค่ะว่าเป็นหยังค่ะใกล้ๆมือก็จัง จังว่ากันอีกเทียนึง ระหว่างหกศูนย์กับหกหนึ่งนี่พ่อ น้ำหนักตัวได้หลายกว่าหมู่ค่ะ
ก็คิดว่า เป็นไรน้ำหนัก
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
คือหกหนึ่งเลยครับผม
หกหนึ่งหกศูนย์ออกไปแล้วมันบ่ค่ะ
ครับผม
อืม
ไอ้ข้างบนนั่งบ่ออกนั่นที่ย่าหกศูนย์
ค่ะแม่นค่ะอ๋อเลขเลขพ่อนี่เป็นบนอย่างเดียวเด้อเนาะท่านั้นถ้านนทิยาจำบ่ผิด
ว่าเฉพาะบนอย่างเดียวครับผมบอกไปเอฟซีเลยบนบนอย่างเดียวครับ
บนอย่างเดียว บนอย่างเดียวกลับด้วยเห็นบ่ค่ะ
นี่เท่านี้แหละนนทิยา
โอ้ยหายหน่อยๆ <laughs> หายหน่อยๆเน้นๆหนึ่งตัวนี่
ครับผม ครับเอาฮะ ใกล้ๆมีโค้งสุดท้ายเดี๋ยวพ่อจังสิโทรมาบอกอีกเทียนึงครับ
ค่ะว่าเป็นหยังค่ะใกล้ๆจังเดี๋ยวถ้าพ่อบ่โทรมาเดี๋ยวนนทิยาเอ้ยนนทิยาโทรไปก็ได้ค่ะค่ะว่าเป็นการรบกวนพ่อจนเกินไป เดี๋ยวลูกโทรไปก็ได้ค่ะ
ครับหมดกันครับ
เดี๋ยวทวนเลขพ่อจักน้อยหนึ่ง เลขพ่ออาจารย์จ้อยงวดวันที่หนึ่งมิถุนาสองห้าหกห้าพ่อให้เลขเด่นมีหนึ่งมีห้ามีหก เลขวิ่ง เอ่อพ่อ ให้หกตัวเดียวมันบ่ค่ะตัวเน้น
แมนครับผม
แล้วก็เลขสองตัวก็จับคู่ให้มีสองหางมีหกศูนย์กับหกหนึ่งตัวเน้นคือหกหนึ่งมันบ่ค่ะ
แม่นครับข้างบนข้างบนโดยเฉพาะเด้อนนทิยาบอก
บน
เอฟ ซี นำนะครับ
ค่ะบนอย่างเดียว
ครับผม
ค่ะนุ่นยาก็รบกวนพ่อซ้ำนี่แหละค่ะขอให้พ่อโชคดีเด้อเด้อขอบคุณพ่อหลายๆนะคะ ที่ส่งแนวทางมาให้ทางช่องของเฮานะคะวันนี้ขอให้พ่อโชคดีหลายๆถือรางวัลใหญ่นะคะเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กับสิอย่างนี้แหละนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับคุณพ่อจอยหรืออาจารย์จอยนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกห้านะคะ เลขของพ่อเพิ่นให้เป็นบนอย่างเดียวนะคะ เลขเด่นมีหนึ่งมีห้ามีหกนะคะ เน้นที่เลขห้ากับเลขหกนะคะ เลขวิ่ง เน้นหกตัวเดียวนะคะนะคะ เลขพ่อแล้วถ้าเป็นเลขเด่นนี่บ่ค่อยรุดนะคะ เลขสองตัวพ่อจับคู่ให้ก็จะมีหกศูนย์หกหนึ่งนะคะ เน้นที่หกหนึ่งที่นนทิยาขีดเส้นใต้สีแดงไว้นี่นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นบนอย่างเดียวนะคะ เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยานี่ก็ทายทำให้เป็น แค่แนวทางนะคะ ตัวเลขก็มีเขามีรุดบ่ว่ากันนะคะ นะคะ ในคลิปนี้ก็เป็นเลขสูตรคำนวณของพ่อจ้อยหรืออาจารย์จ้อยนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ เอาไว้เปรียบเทียบกับหลายๆสำนักของพ่อเพิ่นมักจะปล่อยลงต่องวดนะคะ เพิ่นก็บ่ค่อยกักเลขไว้โดนนะคะ ถ้าปล่อยซ่าก็จะว่าลอกกันบ้านนะคะนะคะพ่อเพิ่นก็ให้น้อยๆเน้นๆนะคะ แล้วเราก็ค่อยมาติดตามนำกันว่าโค้งสุดท้ายพ่อเราจะให้เน้นตัวใดนะคะ จะให้ฟันธงมาตัวใดอีกโค้งสุดท้ายนะคะ ในคลิปนี้เป็นโค้งแรกนะคะ นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นะคะบ่มีผู้ใดรู้ล่วงหน้านะคะ สูตรก็คือสูตรนะคะ ตัวเลขทุกตัวก็เข้าได้รุดได้นะคะ นะคะ เป็นแค่การคาด คาดการล่วงหน้านะคะนะคะเข้ากับเบิ่งเป็นแนวทางนะคะ นะคะนุทิยาก็จะขอยุติเลขสูตรคำนวณของพ่อจ้อยอาจารย์จ้อยไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ